มองคล้ายๆกันว่าโอเคมันก็จะเป็นแรงขายตรงนี้เข้ามาส่วนหนึ่งด้วยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว sentiment ตลาดที่อาจจะไม่ค่อยดีมากมองในแง่พื้นฐานธุรกิจเนี่ยเรามองว่าในมุม CPALL ไม่ได้น่ากังวลมากครับ
คุณบอสเห็นเหมือนหรือเห็นต่างอย่างไรจากกรณีของลูกคือ CP Axtra กับผลที่จะมาถึงตัวแม่ก็คือ CPALL ครับ
ครับอันนี้ก็มองค่อนข้างคล้ายๆกันครับว่าโอเคภาพราคาหุ้นที่มันลงมามันก็อารมณ์เหมือนการขายเพื่อ take cut อาจจะเป็น cut loss หรือว่า take profit บางส่วนออกมาก่อนนะครับเพื่อรอดูตัวงบช่วง quarter 2ที่จะออกมานะเพราะว่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมองคล้ายๆกันว่าโอเคมันก็จะเป็นแรงขายตรงนี้เข้ามาส่วนหนึ่งด้วยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว sentiment ตลาดที่อาจจะไม่ค่อยดีมากมันก็เลยราคาหุ้นมันก็จะไหลลงมานะแต่ว่าถ้าเรามองในแง่พื้นฐานธุรกิจเนี่ยเรามองว่าในมุม CPALL เนี่ยไม่ได้น่ากังวลมากนะเพราะว่าโอเคตัวแมคโครเองเนี่ยกำไร year on year เราคาดin house นะครับเรามองว่าน่าจะทรงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้า CPALL เนี่ย ในส่วนของตัวเขาเองนะครับที่เป็นธุรกิจ 7-Eleven เนี่ยจะเห็นว่าการฟื้นตัวทำได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวงบของ CPALL เนี่ยตลาดก็จะโฟกัสไปที่ธุรกิจ 7 เป็นหลักแหละอาจจะมีบางส่วนที่โดนกระทบเข้ามาจาก CP Axtra แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมองแยกกันออกมาด้วยนะครับซึ่ง CPALL เนี่ยเรามองว่ากำไรน่าจะฟื้นตัวเกือบ 20% นะครับหลักๆจะมาจากตัวธุรกิจ 7-Eleven เองนะครับที่ same store sales ยอดขายต่อสาขาเดิมนะครับก็ยังเป็นบวกประมาณ 6.5% ในช่วง quarter 2รวมถึงตัว Gross Margin นะครับกำไรขั้นต้นก็ยังฟื้นตัวได้ดีเราก็เลยมองว่าตัว CPALL เนี่ยยังเห็นผลดำเนินงานที่น่าจะดีกว่า ตัว Makro อยู่แล้วครับ
ครับงบหลักทรัพย์
ครับ
UOB เคเฮียนประเทศไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือ CPALL แล้วเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณบอส
ครับถ้าเป็นตัว CPALL เนี่ยเรายังแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ย78 บาทนะครับเรายังชอบตัว CPALL มากที่สุดในกลุ่มค้าปลีกนะครับ
ครับ78 บาทเป็นปลายปีนี้หรือกลางปีหน้าครับคุณบอส
70 บาท78 บาทเป็นปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้นะปลายปีนี้นะ78 บาทฉะนั้นย่อมาเป็นจังหวะในการเข้ารับไหมแล้วเข้ารับเนี่ยจะเป็นจังหวะทยอยรับไหมหรือรับแบบไหนดีในเชิงพื้นฐานครับ
ครับ ครับ ครับถ้าในมุมมองทาง UOB เนี่ยเรามองว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่น่าสนใจแล้วนะครับก็อาจจะเข้าไปทยอยสะสมได้และอาจจะแบ่งเป็นไม้แล้วก็ทยอยสะสมตัว CPALL ได้นะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของตัวแมคโครเองเนี่ยปรับตัวลงมาสะท้อนไปเยอะแล้วที่เป็นลูกของตัว CPALL นะครับประเด็นที่2 เรามองว่า earning downgrade ของตัว CPALL เนี่ยไม่ได้มี downside มากเท่าตัว Makro นะครับ ประเด็นที่3นะครับ ถ้าเรามองในแง่ของโมเมนตัมการเติบโตของกำไร CPALL เนี่ยยังมองว่าดูดี ถ้าเทียบกับตัวกลุ่มค้าปลีกใกล้เคียงตัวอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัว CPALL ก็ถือว่าเป็น top pick ในส่วนของตัวกลุ่มค้าปลีกครับ
ครับทยอยเก็บในช่วงนี้ได้เลยหรือควรจะรอความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแล้วค่อยเก็บหรือไปรอตรงนั้นมันจะช้าไป ยังไงดีครับคุณบอส
ครับ ครับผมว่าอย่างที่พี่ยุทธนาบอกครับผมก็เลยมองว่าการทยอยเก็บเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจมากขึ้นณปัจจุบันเพราะว่าถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราอาจจะเห็นการดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วในส่วนของหุ้นที่ปรับฐานลงมาแล้วก็เป็นหุ้น พื้นฐานดีแล้วก็อาจจะโดนเก็งกำไรขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการที่ทยอยเก็บณปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ
ครับประมาณนี้นะครับในเชิงพื้นฐานนะหาจังหวะทยอยเก็บในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับโปร8เดือน8ครับท่านที่สนใจครับ อยากจะเสริมปูพื้นสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่ครับย้ำเลยนะท่านนักลงทุนมือใหม่ท่านนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แนะนำครับ Money Plus Online 001 Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุขชลทานวานิช Money Plus Online คอร์ส 001 ราคาพิเศษโปรโมชั่น8เดือน8นะครับ สมัครราคาพิเศษ Money Plus Online 001 ได้รับสิทธิพิเศษหรือแถม นะครับเข้าไปเรียนใน Money Plus Online 004 เนื้อหาเนี่ยแมทมากมันเป็นหลักการกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ จะมีความรู้ทางด้านเทคนิคสำหรับคนเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ Trend Following อ่ะเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะอันเนี้ยอยู่ใน Money Plus Online 004 แถมให้ด้วย สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะเรียนผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด1ปี 1ปีนะครับ นะเชิญได้เลยครับสแกน QR Code หน้าจอแล้วก็ตามด้วยหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ นะสนใจก็เชิญได้เลย